ตอนนี้เรามาเพิ่มข้อความกันดีกว่า โดยเลือกเครื่องมือพิมพ์จากแถบเครื่องมือ แล้วคลิกและลากเพื่อสร้างการพิมพ์แบบพื้นที่ หรือ Area Type คุณสามารถพิมพ์ข้อความที่คุณต้องการแทรกลงในเอกสารได้ที่นี่ ผมจะพิมพ์ชื่อจุดหมายปลายทางที่สมมุติขึ้น เช่นดินแดนแห่งความฝันหรือ Dreamland และคำว่าโลกหรือ Earth หลังจากพิมพ์ข้อความที่ต้องการแล้ว คุณสามารถคลิกและลากที่มุมใดมุมหนึ่งของ Area Type เพื่อปรับขนาดได้คุณสามารถทำให้ใหญ่ขึ้นหากคุณต้องการเพิ่มข้อความ หรือเล็กลงหาก Area Type ของคุณกว้างเกินไปสำหรับข้อความของคุณ เมื่อเสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกที่ Handle ตัวใดตัวหนึ่งที่ยื่นออกมาที่ด้านข้างของ Area Type การทำเช่นนั้นคุณจะเปลี่ยน Area Type ให้กลายเป็นประเภท Point Type ซึ่ง Point Type นี้สามารถที่จะปรับขนาดข้อความได้โดยการลากที่มุมของกล่องที่ล้อมรอบ และให้แน่ใจว่าได้กดปุ่มชิปบนคีย์บอร์ดค้างไว้ในขณะที่กำลังแปลงขนาด เพื่อเป็นการปรับให้ได้สัดส่วนที่สมบูรณ์ คุณสามารถที่จะสลับระหว่าง Point Type และ Area Type เพื่อแก้ไขพื้นที่หรือประเภทนั้นได้ตลอดเวลา โดยสิ่งที่คุณต้องทำคือดับเบิลคลิกที่ปุ่มด้านข้างกรอบข้อความ โดยการคลิกแต่ละครั้งก็จะเป็นการสลับกันนั่นเอง